เดี๋ยว แล้วจะไปอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนของได้ไหมเนี่ย เก้าอี้ เก้าอี้ ห้องนี้ไม่มีเก้าอี้แบบนี้เดี๋ยวก่อนเก้าอี้เหมือนกันมีไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ แล้วเก้าอี้มันไม่เหมือนกันแล้วจะ เนียนๆไปก่อนแล้วกันเวลาจะหมดแล้ว เก้าอี้หัวโต๊ะ ไปอยู่ที่อื่นเพื่อนห้องนี้มันไม่ใช่ห้องเล่นลูกบอล มันห้องสมุดอย่ามานั่งใกล้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า <laughs> เก้าอี้แบบนี้มันไม่มีมันบอกไปที่แคปซูลก่อนได้ยินเสียงผิวปากกันนะฮะดูห้องอื่นได้ไหม อยากดูเพื่อนโดนไล่เอ้าแล้วนี่ยืนอยู่ทำไมเนี่ย ลูกบาสอยู่ข้างบน <laughs> เป็นลูกบาสเกาะอยู่ข้างบนคนหนึ่งไม่มีห้องนั้นนะไม่มีหรอก เพื่อนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งฮะอ้าวเจอแล้วเดี๋ยว ดูออกไหมดูออกไหม ดูออกไหมดูไม่ออก <laughs> เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ มันน่าจะแบบดูที่มุมอื่นได้นะ เดี๋ยว ไม่เห็นเหรอไม่เห็น <laughs> เรียบร้อย เห็นลูกบาสไม่เห็นเก้าอี้ รอดไป เหลืออยู่แค่ตรงนี้ก็มีนะฮะตรงนี้มีอีกคนนึงกระโดดอยู่อีกคนนึง ไปหาที่แอบดีๆดิเพื่อน เมาส์เหรอเมาส์อะไรมาอยู่บนพื้นนะ ไปตั้งบนโต๊ะนู่น เมาส์อะไรมาอยู่บนพื้น ต่อยป้ายนะครับ <laughs> เดี๋ยว เก้าอี้ไม่มา ยังเนียนอยู่เดี๋ยวก่อนรู้ใช่ไหมเนี่ย อุตส่าห์อยู่ได้ตั้งนาน ไม่เคลื่อนที่เลยนะฮะ ผมเป็นคนซ่อนอีกแล้วฮะเปลี่ยนด่านเถอะด่านเมื่อกี้ไม่ work เลย What โอ้โหเป็นอย่างนี้กันหมดเลยเหรอ ห้องหนึ่งมันควรมีแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ รถถังก็มีตรงนี้ เรามากองกันอยู่ตรงนี้ไหม อันนี้เพื่อนหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นี่ของวางอยู่เดี๋ยวนะมันต้องแบบนี้ ต้องแบบหันไปข้างหน้าตรงนี้ โอ้ เอียงอีก อย่างนี้ ไม่น่าจะเนียนแต่เปลี่ยนไม่ทันแล้วปืนอะไรมานอนอยู่พื้นเนี่ยเปลี่ยนของก็ไม่ได้แล้วด้วย เฮ้ยกระสอบทรายเนียน ปืนเนี่ยเอากระโดดด้วย แล้วเขามองไม่เห็นเหรอปืนกระโดดเมื่อกี้ แอบใต้รถอย่างนี้ก็รอดดิเดี๋ยว อย่าต่อยนะอันนี้ ไม่ต่อย ไม่ต่อยอันนู้นแทน <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวอุตส่าห์อยู่ได้เมื่อกี้ อ้าว รอบนี้ผมเป็นคนหาครับ มันต่อยได้กี่ทีอะ อ๋อจำแมปให้ได้ก่อนโอเค มันจะจำได้ไหมอะมันเยอะมาก ใครมันจะไปจำได้เนี่ยโอเคมาละ ไม้ไม่น่าจะอยู่ไม้มันลอยน้ำเร็วเกินไป <laughs> ใช่ไหมต่อยยังไงเนี่ย เรียบร้อยนี่กระโดดอยู่อันนี้ก็กระโดด อะไรเนี่ยทำไมไม่แอบ เมื่อกี้กระโดดอยู่อันนึงอยู่ไหน ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมีกระโดดอยู่อันนึง มีกี่ครั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มี8 HP นะครับได้ยินเสียงผิวปากอยู่ใกล้ๆอันนี้หรือเปล่าไม่น่าจะลอยน้ำ อันไงว่าโดนอะไรเนี่ยเมื่อกี้ โดนเรือใช่ไหมอ้าวผมได้คำใบ้ <laughs> สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน <laughs> ก็ง่ายเลยดิอย่างงี้ MVP เลย ได้คำใบ้เป็นลูกศรเมื่อกี้ มันชี้ไปเลยฮะว่าอยู่ตรงไหน ง่ายเกินไปไหมเอ้าเป็นคนหาอีกแล้ว มีทีวีมีเก้าอี้นั่งจำไม่ได้หรอกของมันเยอะ เอ๊ะ ถังขยะ อ๋อโผล่มาโชว์ให้เราดูแป๊บหนึ่งใช่ไหมว่าอะไรโผล่มาตรงไหนนี่ไง ถังขยะกลางบ้านกลางห้องฮะ เดี๋ยวลองมาดู ออกไปแล้วเหรอนี่ไงอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ถังขยะเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปดูก่อน อ้าวเห็นโคมไฟเดินได้โคมไฟเมื่อกี้เดี๋ยวโคมไฟ <laughs> เดี๋ยวก่อนทำไมไม่ตั้งใจแอบกันเนี่ยพวกนี้ฮะ ไม่อยู่ให้นิ่งๆเฮ้ย อย่างอื่นตู้เย็นปกติไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูสิ อ้าวไม่ใช่ ถังขยะ เก้าอี้มันไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ไหม เพื่อนขยับดิ ขวดน้ำมันที่เราเพิ่งได้เมื่อกี้ ก็ปกตินะ บันได รูปภาพนี้เหรอ <laughs> รูปภาพตั้งแบบ เก้าอี้ยังอยู่ไหมเก้าอี้ยังอยู่ ผมรู้สึกเคลือบแคลงกับเก้าอี้นี้มากเหลืออีก2อันฮะขอสักหน่อยแล้วกัน ผิดจนได้ เก็บมาเลย ขอบคุณมาก ถังขยะในห้องน้ำไม่น่าจะมีใช่ไหมอันนี้ อ้าวผิด อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้เหมือนขยับเหมือนมันขยับตอนแรกไม่ได้เอียงอย่างนี้นี่ ผิดอันนี้ก็เอ้าถูกเหรอ <laughs> ว่าแล้วเอ๊ะลังมันไม่น่าจะเรียงกันอย่างนี้ไหมอันกลางไหม หรือว่าอันริมผมว่าอันริมนะ เหลืออันนึงฮะ ผิดอันเนี้ย ผิดอีกแล้ว มันต้องมีสักอันหนึ่ง ในห้องนี้เอ๊ะขวดน้ำมันไม่น่าจะมีเยอะเกินใช่หรือเปล่าผิดอีก เหลืออีกอันนึงฮะไม่รู้อะไรครับเวลาจะหมดแล้ว จานไหมจาน โอ้โหไปต่อยอะไรตรงนู้นเนี่ยเอาจานดิ ผิดอีก ตู้เย็น ก็ผิด แอปเปิลเหรอแอปเปิลไม่น่าจะอยู่ที่วางรองเท้าแอปเปิลตี ผิด โคมไฟ โอ้ยผิด มันคืออะไรอะแล้วสรุปคืออะไรอย่างอันนึงน่าจะเฉลยให้ดูหน่อย อ่ะรอบนี้เป็นคนแอบนะครับ โอ้ด่านเดิมด่านแรกโรงเรียน มันดูยากอ่ะ จะดูเพื่อนไง โอ้มีไม้ปิงปองมาไม้ปิงปอง มันต้องห้องพละใช่ไหม ห้องพละ มีไหมเนี่ย ข้างนอกมันจะไม่เนียนนะสิไม้ปิงปองไม่น่าจะอยู่ข้างนอก อ๋อนี่ไงโต๊ะปิงปอง มันมีแค่ไม้เดียวเหรอไม่มีไม้เป็น prop ให้หน่อยเหรอ <laughs> บ้าเอ้ยอันเดียวก็อันเดียวเดี๋ยวนะอันใกล้ๆนี่แหละอันนี้วางบนโต๊ะ นะ ได้ไหมไม่รู้ มันดูไม่ค่อยเนียนเหมือนกันลูกบาสทำไมมาติดกันอย่างเงี้ยสองอัน เป็นอย่างอื่นบ้างก็ได้เพื่อนมีไก่อยู่อันนึงฮะ อ้าวโดนไปหนึ่งคนครับข้างในโอ้โต๊ะเพียบเลยข้างในโต๊ะเก้าอี้ ไก่กับลูกบาสมาอยู่ใกล้กันเอาไม่ใช่ไก่คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร <laughs> ตั้งอย่างนี้เขาก็รู้เอาหายไปแล้ว อะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยนั่นไงโดนจนได้ นั่นไงจนได้สองอันเลย เขารู้ได้ยังไงเนี่ยว่าสองอัน โดนอีก เดี๋ยว ไม่มี โอ้ เอ้า ยืนตรงนู้นทำไมต่อยตรงนี้ได้อะ เหลือในห้องนี้นะฮะโต๊ะเก้าอี้ ไม้ปิงปองมันน่าจะมีแบบเป็น prop หน่อยนะมาวางเป็นเพื่อนกัน มีอยู่อันเดียวเขาก็รู้ไง โต๊ะต่อยโต๊ะไป <laughs> อยู่ในห้องนี้กันหมดเลยอบอุ่นมากอ่ะโต๊ะเริ่มเคลื่อนโต๊ะเริ่มขยับ ขยับทำไมโต๊ะอ้าวเอ้ยทำไมเขาต่อยไกลได้อะคนนี้ หรือว่ามันต่อยไกลได้ เอาต่อยได้หมดเลย เหลืออีกอันนึงฮะเก้าอี้อ๋อข้างนอกมีป้ายอีกอันนึง เก้าอี้อันนี้เนียนเพราะว่าโต๊ะไม่มีเก้าอี้พอดี50วิครับวิ่งผ่านไปแล้วนั่นน่ะ เข้ามาในห้องนี้แล้วเห็นไหม จะเห็นไหมโต๊ะหรือเก้าอี้อะตอนนี้เขาไม่ต่อยกันเลยนะฮะแสดงว่า HP เริ่มจะหมดกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ต่อยมั่วแล้วอะเอ๊ะเดี๋ยวเหมือนจะเห็นแต่ไม่กล้าต่อยใช่ไหม อ้าวต่อยไปแล้วอ้าวเรียบร้อยคนสุดท้ายครับความหวังหมู่บ้านจะรู้ไหมเอ้ยเหมือนรู้วิ่งเข้ามาในห้องนี้กันหมดเลยวิ่งเข้ามาในห้องนี้กันหมดเลยครับ โต๊ะ อ้าว มาต่อยไม่โดนต่อยตรงนู้น <laughs> ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เฮ้ยรอดจริงโอ้โห สุดยอด ผมเป็นแผ่นรองอันนี้ครับ มันก็เนียนได้อยู่นะถ้ามันมีพื้นที่ มันมีอันไหนที่แบบว่างๆไหมตรงนี้เหรอตรงนี้ก็ได้อยู่นะ มันก็เนียนอยู่ เขาไม่น่าจะต่อยมั่วใช่ไหมตรงนี้แหละเพื่อนไปอยู่ไกลๆดิเฮ้ย จะมาอยู่ใกล้ๆทำไม เรืออะไรไปอยู่ตรงนั้นเล่า น่าจะเนียน ไม้พายก็อยู่นิ่งๆด้วย ว่ายไปว่ายมา อยู่นิ่งๆนะอย่าขยับนะเพื่อนอ้าวไปแล้วคนหนึ่งอะไรเนี่ยเร็วจัง เอ้าโดนบันได รู้ได้ยังไง เดี๋ยว ผิด เฮ้ย รู้ได้ไง อย่าบอกว่ามั่วมาหมดนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอบก่อน เปลี่ยนที่ ติดอะไรเนี่ยออกไปดิเฮ้ยออกไม่ได้เอาอยู่ในนี้แล้วกัน เดี๋ยว ไปที่อื่น ไม่โดนมันออกไม่ได้อะมันติดอะไรก็ไม่รู้โอ้ทางออกมีทางเดียวเหรอ แต่ดันออกมาทำไมเนี่ยแต่ออกไปข้างนอกไม่โดน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน มาติดอะไรก็ไม่รู้ ผมออกไม่ได้ครับออกไปหน่อยโอ้ยกว่าจะออกได้ แอบตรงไหนดี แอบตรงไหนดี <laughs> ข้างหลังนี่เหรอ มาแล้วเขามาแล้วเพื่อนกลับเข้าไปที่เดิม กลับเข้าไปที่เดิมโอ้จนได้ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาออกไปแล้ว